ออโต้คาร์วันนี้พิเศษหน่อยนะครับ วันนี้ผมอยู่ในรถคันหนึ่งนะครับ ที่เป็นรถ บอกได้เพียงแค่ว่าตอนนี้เป็นรถ ECO คาร์คันหนึ่งนะครับที่ อยากจะมานำเสนอนะครับเป็นตัวท็อปเลยตอนนี้ผมอยากจะมาให้รู้กันก่อนว่า คันนี้เนี่ยมีออปชันหรือฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ เบานิดนึงคุณหมูหวาน นะครับว่ามีออปชันอะไรบ้างที่น่าสนใจกับฟีเจอร์หรือออปชันของรถคันนี้เป็นรถ ECO คาร์นะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเราว่ากันในตอนท้ายกับ SK Auto Car มีผมจอร์จคุณหมูหวานคุณป้าเปิ้ลนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยนะครับให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวมาว่ากันเลยว่าเรามี ฟังก์ชันอะไรกันบ้างกับรถคันนี้และเดี๋ยวผมจะมาเฉลยตอนท้ายว่าเป็นรถรุ่นไหน สเปคอะไรรหัสอะไรนะครับอ่ะ มาเลยก่อนอื่นรถคันนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับ มีเลขไมล์ ฮะ เอาเลขไมล์ก่อนนะครับ เป็นเลขไมล์อยู่ที่นะฮะเลขไมล์คันนี้เริ่มเปิดฉากกันมาเลยนะฮะเลขไมล์ อยู่ที่1เท่าไหร่นะ71,000 เดี๋ยวคุณผู้ชมจะมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวผมขยายให้ดู ครับไม่รู้ว่าปรับ 71,000 จะเห็นไหมเอ่ย นี่ 71,140 กิโลนะครับรถปี 2017 นะครับ นะฮะ สวยๆไมล์น้อยๆนะครับ 71,147 นะครับ เป็น รถที่ค่อนข้างจะบอก แอบบอกสักนิดนึงนะฮะเป็นรถ ECO คาร์คันหนึ่งรถ ECO คาร์รุ่นหนึ่งเป็นรุ่น4ประตูซีดานนะครับ พวงมาลัย power มีถุงลมนิรภัยด้วย ฮะ โชว์ยี่ห้อ บอกกันเลยเป็นซูซูกิแต่ยังไม่ได้บอกนะฮะก็ใช้งานได้สะดวกเดี๋ยวเราลองมาเล่นฟังก์ชันของเขากันดูซึ่งตัวพวงมาลัยนี่นะฮะก็จะเป็น มี multifunction display นะครับ ก็คือสามารถที่จะในเรื่องของ control ควบคุมเครื่องเสียงนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวผมเปิด นะครับ control ควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับปรับเปลี่ยนช่องสถานีวิทยุปรับเสียงได้และทันสมัยไปกว่านั้นนะฮะก็ตรงด้านล่างของผมนี่นะฮะนี่ที่จะเห็นนี่ ก็ยังสามารถเชื่อมต่อสัญญาณบลูทูธแล้วก็มีคำสั่งเสียงได้ด้วยในการเชื่อมต่อ บลูทูธโทรศัพท์นะฮะสั่งคำสั่งเสียงในการใช้โทรศัพท์ได้พวงมาลัย power มี ลมนิรภัยให้ครบถ้วน นะครับพวงมาลัยก็สามารถที่จะปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับ จะเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปก็เลยทีเดียวนะฮะสำหรับพวงมาลัยแล้วก็ยังมี ยังไม่หมดนะครับ ก็ยังมี ในเรื่องของ ตอนช่วงสตาร์ทนะครับ มาไล่กันดูก่อน นะ นี่นะครับก็กระจก ทั้ง 4 บานนะฮะเป็นกระจกไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ฝั่งด้านของคนขับก็จะเป็นนี่นะฮะเป็น auto up auto down นะครับแล้วก็กระจกมองข้างปรับ นะฮะปรับแล้วก็พับเก็บไฟฟ้านะตัวนี้ ไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าเป็น ลักษณะของเป็นจอยนะฮะในการปรับโยก หมุนกระจกมองข้างนะครับ เดี๋ยวก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างทันสมัยพอสมควรนะครับในเรื่องของ นี่นะครับรถคันนี้นะฮะก็ยังเป็นระบบ Push Start นะครับ ไม่ต้องไขกุญแจนะฮะใช้กด Start เอา ครับมากับตัวไฟสปอตไลท์หน้า แต่งมาจากโรงงานเลย นะครับก็เป็นรถตัวหนึ่งนะครับ ECO-CAR ตัวหนึ่ง ก็คุณผู้ชมคงเห็นโลโก้แล้ว Suzuki <laughs> แต่ผมยังไม่บอกว่า Suzuki รุ่นไหนนะเดี๋ยวมาดูฟีเจอร์กันให้ครบถ้วนกันก่อนนอกเหนือจาก ถุงลมนิรภัยแล้วนะฮะในตัวพวงมาลัยที่ผู้ขับขี่นะครับ ก็ถัดมาเลยนะก็มาดูกันที่คน ผู้โดยสารก็ยังมีตัวถุงลมนิรภัยคู่หน้าก็เรียกว่าจะเป็นคู่หน้าเลยที่ตัวคอนโซลด้านหน้าคอนโซลด้านหน้าก็ยังเลี่ยมๆอยู่เลย นะครับ ง่ายๆสวยๆเลย นะครับ นะฮะปี 2017 นะครับปี 2017 และเดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายว่าทำไมผมถึงเอาตัวนี้เข้ามาออกมานำเสนอนะครับ แล้วก็มาดูกันต่อที่หน้าจอ นะฮะตัวนี้หน้าจอพิเศษตรงไหนนะครับหน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอที่ ขนาด 7 นิ้วเป็นหน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะครับ สามารถสัมผัสปรับเปลี่ยนได้นะฮะแล้วก็หน้าจอที่บอกเนี่ยก็คือหมายความว่า เป็นหน้าจอที่มาจากโรงงานนะครับนอกเหนือจากนั้นนะฮะก็ยังมีในเรื่องของ Navigator ให้ด้วย นะระบบนำทาง ต้องไปอัปโหลดนี่นะครับก็ยังมี Navigator ให้ด้วยซึ่ง ผมบอกได้เลยนะราคารถคันนี้นะฮะ เรียกได้ว่า คุ้มจริงๆนะฮะกับระบบซึ่งระบบตัวนี้เราไม่ได้เอานำมาใส่จากเป็นเขาเรียกว่า ของตกแต่งภายนอกนะติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ นะแล้วก็มีการเชื่อมต่อโทรศัพท์ด้วยนะครับสามารถกด control ที่พวงมาลัยแล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ นะฮะอันนี้ก็ยังมีตัวสำหรับเชื่อมต่อได้แต่นี้ผมยังไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ ก็สมบูรณ์แบบนะฮะสามารถเล่นเป็น USB นะครับได้หมดนะฮะ หลังจาก เชื่อมต่อโทรศัพท์แล้วลิงก์จากโทรศัพท์จากเพลงจากจุกจากอะไรได้หมดนะครับค่อนข้างที่จะให้ ความเป็น smart ในเรื่องของ high เทคโนโลยีพอสมควร นะครับท่านใดสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้เลยกับ SK Auto Car นะฮะในเพจ รถมือ2ระยอง SK Auto Car นะครับยังไม่หมดนะครับยังมีในเรื่องของ นำทางแล้วนะครับก็ยังมีตัว ไล่ลงมานะฮะก็ยังที่คุณผู้ชมได้เห็นก็จะเป็นแอร์ไฟฟ้าครับแอร์ดิจิตอลแอร์ไฟฟ้านะครับ ก็ยังมีในเรื่องสามารถปรับเป็นสามารถปรับเป็นโหมด auto ได้นะครับ จะให้ อารมณ์ในเรื่องของระบบ ปรับอากาศภายในเนี่ยเป็นอัตโนมัติหรือที่เรียกว่า auto นะฮะให้อุณหภูมิ สัมพันธ์กับภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ มาต่อเลยนะครับก็เป็นเกียร์ automatic นะครับ นี่นะฮะ เกียร์ถอยหลังนะครับ เกียร์ว่างเกียร์เดินหน้านะครับ เกียร์ slow นะครับเป็นเกียร์ automatic และนอกเหนือจาก เกียร์ automatic แล้วเรายังมีโหมดนะครับมีโหมดด้านข้างเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ชมกัน นะ ยังมีโหมดด้านข้างที่ปุ่มด้านข้างไม่ทราบว่าคุณผู้ชมจะได้เห็น สักครู่ โหมดด้านข้างนะครับ นี่นะฮะที่มือผมนี่นะฮะ ก็จะเป็นโหมดที่ เขาเรียกว่าตัว Overdrive Off นะฮะเป็นโหมดสำหรับ ถ้าเรียก auto เขาก็จะเรียกโหมดสปอร์ตในการใช้อัตราเร่งแซงนะครับจะทำให้เกียร์ทำงานยาวขึ้นนะฮะให้พละกำลังมากขึ้นนะครับ เป็นไงฮะกับรถตัว Eco Car นะ Eco Car ของค่าย Suzuki ที่มากับระบบฟังก์ชันหน้าจอทัชสกรีน 7 นิ้ว แอร์ไฟฟ้า multifunction display สามารถเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์นะครับมีใช้ คำสั่งเสียงตัว voice ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไมล์นะฮะไมล์กิโลนะฮะปี 2017 ที่ 71,140 กิโลเท่านั้นนะครับอันนี้คือตัว ฟังก์ชันตัวหนึ่งที่เอามานำเสนอผมเดี๋ยวผมจะเฉลยให้แต่มาดูเรื่องเบาะกันก่อน เบาะภายในก็จะเป็นเบาะสีดำนะฮะเบาะสีดำตะเข็บคู่นะฮะ สวยๆอ่ะคุณหมูหวานให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้านหลัง มีที่เท้าแขนด้วยนะครับ ให้อารมณ์ยิ่งเหมือนรถ city car หรือรถ C car คันหนึ่งเลยค่อนข้างกว้างมากนะฮะในราคาบอกเลยว่าในราคา นะกับรถ eco car ซึ่งเขาเป็นรถ eco car อยู่แล้วนะครับเบาะสี ออกเทาดำออกโทนไปจากเทาดำนะฮะตะเข็บคู่สีดำ นะให้ อารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะหรูหราระดับหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับรถ ECO-CAR คันนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็เบื้องต้นนะฮะรถปี 2017 นะฮะ inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปชมกัน ด้านนอกกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยดีกว่าว่า Suzuki คันนี้นะฮะเป็นรถอะไรรหัสอะไรนะครับ ในราคาเท่าไหร่แต่ขอบอกเลยว่า ต้องขอบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยนะฮะ ใกล้จะเทศกาลลอยกระทงแล้วผมมีแคมเปญพิเศษคันนี้เนี่ยนะฮะที่ผมเอามานำเสนอเนี่ยผมลดพิเศษให้เลยนะครับ 30,000 บาท นะลดพิเศษนะครับฟังไม่ผิดนะลดพิเศษให้เลย 30,000 บาท มีเงื่อนไขเพียงแค่ว่าเข้ามาจองนะครับนัดทำสัญญากันก่อนลอยวันกระทงนะครับ ถ้าท่านใดทำสัญญาผ่านในก่อนวันลอยกระทงและนำรถคันนี้วันลอยกระทงที่คุยกันไว้นะฮะตามเงื่อนไขนะครับผมมีพิเศษให้อีก นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมภายนอกกันเลยว่าเป็นรถรุ่นอะไรกันนะครับ นะฮะ ก็ขอบอกกันไปเลยนะครับว่า เป็นรถรหัสนะครับ Suzuki Ciaz นะครับเครื่องยนต์ 1.2 ลิตรจริงๆคือ 1.25 นะครับ 1.25 ลิตรหรือ 1,250 ซีซี นะครับในรหัส RS นะครับในรหัส RS Sedan หรือ 4 ประตูเกียร์ automatic นะครับ ให้ความหรูหรานะครับรหัส RS นี่คือตัวท็อปเลยนะครับ คือท่านใดสนใจเนี่ยก็คือรูปลักษณ์ dimension นะครับความกว้างความยาวเนี่ยก็จะเทียบเท่า ในรถญี่ปุ่นคือรถ B car แต่จริงๆแล้วคือเขาคือ ECO-CAR นะครับ แล้วอัตรากำลังเครื่องยนต์ถึงจะเป็น เครื่อง 1,200 ซีซีก็ตามนะครับมีพละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 91 แรงม้านะครับไม่น้อยนะฮะไม่น้อยเลยนะฮะ91 แรงม้านะครับแล้วมีอัตราการเร่งแซงที่ 118 นิวตันเมตรนะฮะ ก็เรียกได้ว่านะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองแล้วก็เหมาะสำหรับ ครอบครัวรถครอบครัวขนาดเล็ก หรือแม้กระทั่งเหมาะสำหรับการใช้งานด้วยอาชีพนะฮะในการวิ่งติดต่องานนะครับหรืออาชีพค้าขายในปัจจุบันนี้นะครับเหมาะกับ ในยุคราคาน้ำมันแพงขนาดนี้ด้วยซ้ำนะครับเป็นรถปี 2017 นะในรหัส RS ของ Suzuki Ciaz นะครับ รูปลักษณ์รูปโฉมต่างๆนะฮะเริ่มกันจากด้านหน้าเลยนะไฟตาหน้าเป็นไฟ โคมโปรเจคเตอร์นะครับหลอดฮาโลเจน นะ สวยๆให้ความโฉบเฉี่ยวยิ่ง มองแวบๆนี่เหมือนรถ C car ขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วตัวในกันชนยังมากับตัวไฟสปอตไลท์อีกด้วย นะครับหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามาวันนี้นำมาให้จำหน่ายกันแล้วนะครับกับ Suzuki CIAZ RS พร้อมกับผมให้สเกิร์ตอีกรอบคันนะฮะสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังให้รอบคันเลย นะครับ สวยๆเลยนะครับ ผมลงแคปชั่นไว้เลยนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยเทียบเท่าป้ายแดงเลยนะปี 2017 ไมล์แค่ 71,114 กิโลเท่านั้น 11,140 กิโลเท่านั้นเอง นะครับ แม็กอาจจะติดรถเดิมมานะครับ เป็นยางขนาด 195 55 15 นะครับ เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมได้ชมกันก่อนว่า กุญแจนะครับเดี๋ยวเอากุญแจให้ดูเลย กุญแจอยู่ไหนแล้วเอ่ย นะครับ เป็นกุญแจ keyless smart keyless นะครับ พร้อม immobilizer นะฮะซึ่งสามารถกด สัมผัสเปิดปิดประตูที่ตัว มือจับประตูได้นะครับ เป็นรถสีขาวนะฮะสีมุก สีขาวสีมุกเลย และความพิเศษของกุญแจรีโมทเนี่ยนะครับสามารถกด นะฮะเปิด ฝาท้ายได้ด้วยนี่นะฮะ ให้ความสะดวกสบายค่อนข้างมากโอ้โห นะครับคือข้างหลังเนี่ยจะกว้างใส่ ถ้ามองด้วยตาเนี่ยสามารถใส่ กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ5ใบขนาดใหญ่นะครับเข้าไปนอนได้เลยเนี่ย <laughs> มุดเข้าไปนอนได้เลยนะเป็นฝาท้ายไฟฟ้า นะครับมากับ เซ็นเซอร์ ช่วยจอดนะครับอันนี้ก็คือมาจากโรงงานโดยเฉพาะเลยนะครับเป็น Suzuki CIAZ RS CIAZ นะครับ RS Suzuki นะครับ 1,250 cc นะ91 แรงม้า 118 นิวตันเมตรอัตราเร่งแซงนะฮะ ระบบช่วงล่างนะ เป็น ด้านหน้าเป็น MacPherson strut ระบบเบรกนะฮะระบบความปลอดภัยเป็นระบบ ABS นะครับ มี ระบบป้องกัน กระจายแรงเบรกป้องกันล้อล็อกนะครับป้องกันการลื่นไถลครบถ้วนเลยสำหรับตัว Suzuki คันนี้นะฮะ ในรุ่นของ RS นะครับเรียกว่า สุดคุ้ม และที่ผมบอกไปว่าผมลดให้ 30,000 บาทราคาตั้งขายกันอยู่ที่ 300,000 นะครับ 369,000 บาทนะครับ พิเศษไปเลยวันนี้นะที่ผมบอกก่อนวันลอยกระทงผมลดไปเลย 30,000 บาทเหลือเพียงแค่ 339,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะฮะ มาดูฝั่งชัดๆของฝั่ง ของผู้ขับผู้โดยสารนะครับ เนี่ยเห็นกันจะๆนะครับ ภายในสวยๆนะครับ ภายในสีดำนะครับใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีหลายๆท่านที่สอบถามกันเข้ามานะครับเดี๋ยว เรามาชม ห้องเครื่องยนต์กันเลย นะครับว่า ไอ้ 1,250 ซีซีหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วถามว่า จะประหยัดไหม ให้อารมณ์แบบไหนนะครับ นี่ นะครับ นะเป็นเครื่องยนต์4สูบนะฮะเครื่องยนต์4สูบเกียร์อัตโนมัตินะครับ ของค่ายซูซูกินะฮะให้แรงม้าที่ เท่าไหร่91แรงม้านะครับ91แรงม้า118นิวตันเมตรนะครับมาด้วยระบบแม่ปั๊มเบรก ABS Airbag EBD กระจายแรงเบรก Control Traction Control ป้องกัน การลื่นไถลมาครบถ้วน สำหรับ Suzuki Ciaz คันนี้นะครับ ลดแล้วลดไปเลย 30,000 ก่อนวันลอยกระทงนะฮะจองกันก่อนเลยจับจองกันวันนี้เลยนะครับ ในราคา 339,000 บาท นะครับกับ SK Auto Car นะครับ inbox เข้ามาอย่างไรเมื่อกี้ผมได้แจ้งไปแล้วเข้ามาในเพจนะฮะใน Facebook ของท่านนะครับรถมือ2ระยอง SK Auto Car หรือติดตามได้ในช่อง YouTube Channel นะครับ MAC ระยองนะฮะ ก็มีความประสงค์อยาก เช่าซื้อมีโครงการอย่างไรนะฮะสอบถามเข้ามาได้นะครับทุกสาขาอาชีพไม่ว่าจะเป็นท่านที่เป็นมนุษย์เงินเดือนข้าราชการรัฐวิสาหกิจพ่อค้าแม่ค้านะครับ หรือชาวไร่เกษตรกรนะครับรวมไปถึงนะฮะ ท่านที่รับเหมานะฮะรับเหมางานต่างๆนะครับเอกสารใช้อย่างไรแบบไหน inbox เข้ามาสอบถามกันดูนะครับทักกันเข้ามา ท่านใดสนใจนะอยากมาทดลองขับสัมผัสรถเป็นๆอยู่ที่ไหนครับคุณหมูหวาน ถนนตะกวน หาดทรายทองนะครับเขาเรียกกันว่าตลาดลาวมาบตาพุดนี่เอง นะเข้ามาจากถนน จากฝั่งนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับวิ่งเข้ามาจากสี่แยกไฟแดงอยู่ขวามือ หรือท่านจะมาจากชุมชนกอกยายชานะครับ ก็มาจากชุมชนกอกยายชาเข้ามานะถึงแยก ตะกวนเลี้ยวขวานะครับ เข้ามาผ่านตลาดลาวอยู่ขวามือผมอยู่ซ้ายมือเท่านั้นเองเพียงเท่านี้นะ มาไม่เป็นมาไม่ถูกไม่เป็นไร inbox เข้ามาสอบถามกันมาทักเพจทักไลน์เข้ามาเดี๋ยวส่ง location ไปให้ นะครับท่านใดที่สนใจมีโครงการเช่าซื้อ ก่อน วันลอยกระทงวันลอยกระทงวันที่เท่าไหร่นะวันที่8เอ้ย วันที่19วันที่19นี้นะวันศุกร์ที่19วันลอยกระทง เราจะได้มีรถไปลอยกระทงกันนะครับ ดีไหมฮะ นะครับแล้วก็ได้ให้ความปลอดภัยกันด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากทีมงาน SK Auto Car นะครับส่วนลดกันพิเศษพิเศษกันเลยแบบนี้ นะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยประการใดหรืออยากสอบถามนะครับ inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ขอฝากกันไว้ด้วยกับ Suzuki CIAZ นะครับ 1.2 RS นะครับ ปี 2017 ซีดาน 4 ประตูนะครับลดแล้ว 30,000 ในช่วงก่อนวันลอยกระทงนี้เท่านั้นนะครับ เหลือ 339,000 บาทหรือท่านใดสนใจอย่างไรนะครับนัดหมายเข้ามาคุยกันที่เต็นท์ของเรา SK Auto Car ยินดีให้คำแนะนำ มาคุยกันได้นะครับ ก่อนจะลาจากกันนะครับช่วงนี้เปิดประเทศกันแล้วนะครับกับนักท่องเที่ยวต่างๆก็ให้ความร่วมมือกับนักท่องเที่ยวดูแลเขาด้วยนะครับเพื่อให้เงินทองเศรษฐกิจเรากลับมาดีขึ้น แต่อย่าลืมนะครับการ์ดอย่าตกใส่แมสนะครับล้างไม้ล้างมือกันด้วยเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ งดการไปในพื้นที่เสี่ยงหรืองดการทำกิจกรรมที่ทำให้เกิดความเสี่ยงนะครับเพื่อลูกหลานของเราหรือรวมแม้กระทั่งตัวเราด้วยนะครับแล้วมาชมรีวิวรถสวยๆกับผมจอร์จและก็ทีมงาน SK Auto Car นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันในรีวิวหน้า สวัสดีครับ